โอ้ ไก่ขันแล้วเฮ้ยตื่นอาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลือกตั้งกันโอ้โหวันนี้วันดีเราไปทำหน้าที่ของคนไทยกันไปเลยครับ
เฮ้ยเธอเป็นผู้สมัครเบอร์ไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง
เพราะอนาคตของหมู่เฮาอยู่ที่เจ้าของเสียงที่ทรงพลังของผู้คน เทศบาลตำบลบ้านหลวง ขอเจิญจวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านหลวงที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ร่วมแสดงพลังเพื่อกำหนดอนาคตการปกครองท้องถิ่น โดยการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านหลวง ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงแลง ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อ ฮับบัตรสองใบ เต๋วเข้าคูหา ใบหนึ่งเลือกนายกที่ชอบหนึ่งเบอร์ แหมใบเลือกคือดีสทที่ใจเลือกได้หกเบอร์ อยากหันบ้านเฮาพัฒนาก้าวไก่ อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงแลง โปรดออกไปใช้สิทธิ์ของท่าน เลือกนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านหลวง การเลือกตั้งครั้งนี้ บดีลืมใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยเน้อ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส